สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชมอีก โซนหนึ่งนะครับของ ปทุมวนารีสอร์ทนะครับ ซึ่งโซนนี้เป็นโซน ห้องพักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องพักที่ปทุมวนารีสอร์ทนะครับ ว่าห้องพักนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ชมด้านในห้องพักด้วยนะครับ ตามผมไปดูเลยนะครับนี่ครับบรรยากาศห้องพักของปทุมวนารีสอร์ทนะครับ นี่บรรยากาศ มี ดอกไม้ที่สวยงามด้วยนะครับ ที่ให้เราได้ชมได้ถ่ายภาพ แล้วก็ ชมบรรยากาศ ภายในของ รีสอร์ทนะครับปทุมวนารีสอร์ท เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องพักนะครับ ห้องพักเป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับ เป็นทาง ลาดลงไปนะครับ ส่วนที่พักค่าที่พักยังไงก็ติดต่อทาง เบอร์โทรของปทุมวนารีสอร์ทนะครับ ขอสอบถามทาง รีสอร์ทเขาดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับระเบียงด้านหน้า แล้วเราก็จะเห็น บริเวณที่เป็นสวนดอกไม้ที่เขาจัดไว้ให้เราได้ถ่ายภาพนะครับ อย่างสวยงามเลยบรรยากาศ ด้านนอก นี่ครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าจะหารีสอร์ทพักที่พักนะครับหรือว่าวิวสวยๆแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลย ก็ขอแนะนำ ปทุมวนารีสอร์ทนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับจากอำเภอภูเรือนะครับ นี่ครับห้องพักบรรยากาศแบบโอ้โหมีโซฟาอย่างสวยงามเลยนะครับ มีตู้เย็นนี่ครับที่นอน อากาศหนาวอย่างไรก็นอนผ้าห่มแบบอุ่นสบายเลยนะครับ นี่มีพรมด้วยนะครับที่อยู่ด้านล่าง ทีวี มีเตียงใหญ่หนึ่งเตียงแล้วก็มีเตียงเล็กนะครับ นี่มีเตียงเล็กอีกหนึ่งเตียงสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้3คนได้เลย ส่วนห้องน้ำนี่ครับเข้าด้านนี้ห้องน้ำนะครับ นี่ บรรยากาศห้องน้ำ นะครับ โอ้โห อย่างสวยงามเลยนะครับบรรยากาศห้องน้ำ จัดห้องแบบได้อย่างสวยงามเลยนะครับ นี่เตียง อันนี้เตียงใหญ่เลยนะครับเตียงใหญ่ เสร็จแล้วก็จะมีพรมให้เราเดินนะครับถ้าเกิดว่าเย็นมากแล้วก็เดินอยู่ในพรมนะครับ นี่โซฟา ที่ให้เราได้นั่ง ภายในห้องนะครับนี่ครับทีวี แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั้นก็เป็น ที่นอนเล็กนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับรีสอร์ท อยากหารีสอร์ทพักอย่างนี้นะครับ แนะนำเลยปทุมวนารีสอร์ทนะครับที่อำเภอภูเรือ นี่ครับผมจะพาเข้ามาชมอีก ห้องหนึ่งนะครับ ที่เป็นผมถือว่าเป็นห้องแรกกันแล้วกันนะครับ ของโซนที่เป็นรีสอร์ทนะครับ นี่โซฟานะครับ สีแดงเลย ใครที่ชอบแบบสี แดงสดใสนะครับ แล้วก็ นี่ครับภายในห้องเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็ ที่นอนเล็ก สองอันเลยนะครับ นี่ อันนี้นอนได้4คนมาเลยนะครับ ห้องใหญ่มากเลยห้องนี้ มีหลายแบบนะครับให้ท่านผู้ชมได้เลือกพักนะครับ ที่ปทุมวนารีสอร์ทนะครับ นี่ห้องน้ำ นี่ครับ ห้องน้ำแบบ กลิ่นใหม่ยังหอมอยู่เลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านใน ในโหถ่ายภาพหน้าพักนะครับ อากาศเย็นๆ มาพักที่ปทุมวนารีสอร์ท นอนหลับสบายเลยนะครับ ทั้งคืน ตื่นขึ้นมาก็สดชื่นนะครับ ร่างกายเราก็ fresh นะครับ สดชื่น เราก็จะได้ไปเดินทางท่องเที่ยวต่อไปนะครับ ใน อำเภอภูเรือที่ท่องเที่ยวก็เยอะด้วยนะครับ ที่พักก็ ตรงนี้แหละครับแนะนำเลยนะครับ ปทุมวนารีสอร์ท อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศฟินๆอย่างเงี้ย ไม่มาเที่ยวไม่ได้แล้วนะครับ ที่ปทุมวนารีสอร์ท ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมที่จะมาเที่ยวที่อำเภอภูเรือนะครับ ที่ต้องการอยากจะหาที่พักนะครับ ที่ปทุมวนารีสอร์ทเราก็มีที่พักให้ท่านได้เลือกพักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องใหญ่ห้องเล็ก เตียงเดียว เตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็ที่นอนเล็กหนึ่งอันหรือว่า สองอันคู่นะครับ เราก็สามารถที่จะมีให้ท่านผู้ชมได้เลือกพักนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ผมเขียนไว้ให้นะครับ สอบถามราคาห้องพักได้ทุกวันเลยนะครับ นี่ครับดอกไม้สวยๆงามๆนะครับ มีให้ท่านผู้ชมได้มาชมแล้วก็ได้ถ่ายภาพนะครับ ความสวยงาม ของดอกไม้ภูเรือนะครับ แล้วก็มีจุดที่เราจะได้ถ่ายภาพนี่ครับ โอ้ เนี่ยชิงช้าลังนกอะไรนี่ครับนี่สวยงามมากเลยจุดนี้ เป็นจุดหนึ่งที่ไม่ควรที่จะพลาดนะครับ ถ้า มาเที่ยวที่ ปทุมวนานะครับรีสอร์ท ก็ ครับบรรยากาศ ที่ปทุมวนารีสอร์ทโอ้โห ดอกไม้ สวยๆเต็มไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ ของที่พัก ปทุมวนารีสอร์ทนะครับ เราสามารถที่จะติดต่อ ได้เลยนะครับใน ที่ผมเขียนเบอร์โทรไว้นะครับ สามารถที่จะโทรสั่งจองหรือว่าสอบถามราคาห้องพักได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ